ขอสักหนึ่งไลค์หน่อยได้ไหมคลิปนี้ กดยัง วันนี้ผมได้ไปเดินเล่นในเมือง Brookhaven แล้วผมก็หิวข้าวมากๆเลย และผมก็ไปเจอร้านอาหารเถื่อนร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านที่บริการอย่างดี แต่พนักงานทุกคนมักที่จะชอบถือปืน ซึ่งมันก็เป็นการบริการของร้านเขาอะนะ ผมก็ชอบที่จะไปกินร้านอาหารนี้บ่อยๆ โอเคแล้วเราจะไปดูกันเลยว่าการใช้ชีวิตในเมือง Brookhaven กับการไปกินร้านอาหารเถื่อนของเราเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้ my god อาหารเถื่อนเหล่านี้พนักงานถือปืนเวรกรรม อะไร เชิญนั่งก่อนครับ อย่าป่วนดิวะ อะไรวะ มีร้านอาหารเถื่อนอยู่บ้านที่สิบเอ็ด โอเคเราแต่งตัวเถื่อนพอดี <laughs> ร้านอาหารเถื่อน โอ้โห คนขายโคตรเถื่อนเนอะผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงเป็นพนักงานคิดเงินหรือบัญชีผู้จัดการร้าน โอ้ไม่ เราหิวจังเลยอ้าวร้านอาหารเถื่อนจริงๆด้วยท่านผู้ชมแบนลูกค้า โอ้ my god ร้านอาหารเถื่อนเหรอเนี่ยจะโดนแบนไหมเนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยมีอะไรกินบ้างครับ เชิญนั่งก่อนเขาบอก โอ้โห พนักงานพูดเพราะมาก โอเคเชิญนั่ง โอ้ my god เอาเมนูอะไรดีนะ อะไรก็ได้จัดมาจัดมา เรากินได้หมด มีอาหารขนมและเครื่องดื่ม บอกอะไรก็ได้ จัดมาให้หมด เข้าไปละ เราหิวมากๆเลย โอ้ไม่มาแล้วทาโก้เสิร์ฟถึงที่เลยโลนี่แล้วใครเอาจานอาหารไปวางไว้พื้นมันนั่นแกก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะ เอามา โอ้ my god ทาโก้ล่อเนี่ยทาโก้ล่อนี้ โอ้ my god อร่อยมากๆเลยเขาก็จัดตกแต่งดีนะเนี่ยท่านผู้ชม มีมีดอกไม้ทุกโต๊ะเลยว่ะดูดิ โอ้ my god บรรยากาศในร้านดีมากจะกินน้ำโค้ก อร่อยจังเลย ลงอ่างได้ไหม โอ้ my god อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน นี่ก็มีการมาปรับไฟปรับอ่างให้ด้วยท่านผู้ชม ดูดีดูดีเปลี่ยนสีให้ด้วยว่ะ โอ้ไม่พนักงานร้านนี้บริการดีมากเลยถึงชื่อเขาจะเถื่อนนะ แต่ร้านการบริการเขาไม่เถื่อนนะท่านผู้ชม การบริการเป็นกันเอง สบายจังเลย แล้วแต่เลยครับเขาบอกว่าแล้วแต่นี่คือปล้นได้ด้วยใช่ไหมไม่ใช่นะ แต่ร้านอาหารโคตรดีเลยท่านผู้ชมก็ทำดีมากๆเลยวะโอ้ไม่ มีสมัครสมาชิกไหมครับ พอดีผมจะมากินบ่อยๆอ่าเพื่อได้ส่วนลดอะไรงี้ ไม่มีครับ อ้าว ไม่เป็นไร จะกลับละ ทั้งหมดกี่บาท <laughs> ครับ เราพร้อมจ่ายเรารวยมาก โอ้ my god ทั้งหมดเท่าไหร่ สี่สิบบาทโอ้โคตรถูกเลยท่านผู้ชมทั้งน้ำอัดลมกับข้าวแล้วก็แช่น้ำร้อนโอเคเอาไป เราให้สี่สิบล้านเลย โอ้ my god ทั้งหมดสี่สิบบาทเอาไปสี่สิบล้านอีกแก เราหน้ารอไม่พอเรายังใจดีอีก ไปละเดี๋ยวมาใหม่นะ บริการดีมากร้านอาหารเถื่อน นี่คนหน้าหล่อเราต้องขับรถซูเปอร์คาร์ หาขับรถเล่นในเมืองอะไรหุบปากดี เอฟ ซี สวัสดีค่ะแต่คำว่าหุบปากว่าเขาพิมพ์อยู่ไหนวะ โอ้ฉันขี่มาเที่ยวบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมบ้านหลังใหญ่มากใช่คนไทยหรือเปล่าวะไม่น่าใช่คนไทย เดี๋ยวเรากลับมาร้านอาหารเถื่อนแล้วโอ้โหรถตำรวจเรากลับมาร้านอาหารเถื่อนแล้วดีกว่า รับอะไรดีคะอะไรวะ เอาน้ำค่ะ น้ำอะไรคะเป็นคำบริการที่เขียนไปมาลงอ่างอีกหน่อยได้ไหมฉันรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋าเลย เดี๋ยวสั่งอาหารนะแปบแปบแปบรอแปบ อะไรก็ได้ค่ะเอาน้ำอะไรก็ได้เดี๋ยวสั่งแกอย่าแบนฉันนะ เดี๋ยวสั่งเขามายืนดูผมแช่น้ำทำไมเนี่ยไม่นะ แช่น้ำแบบคนหน้ารอแบบคนหน้ารอ มาเดี๋ยวจะสั่งละ อยากซดน้ำร้อนๆ
Huh?
มีก๋วยจั๊บฮะก๋วยจั๊บก็โดนแบนนะ เอาก๋วยจั๊บ มีก๋วยเตี๋ยวไหม ก๋วยเตี๋ยวมีไหมแป๊บนะคะคุณเก เราไม่เก เราชายชาตรี เก ไม่เก เกก็ได้โอ้ย เรากินก๋วยจั๊บโต๊ะเก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนที่นั่งจากตรงนี้มาตรงนี้มาเราโอ้แล้วใครมานั่งกับฉันนี่สวัสดีอ้าวลุกไปไหนละ กำลังจะสวัสดีลุกไปไหนไม่รู้ ยินดีต้อนรับค่ะอะไรวะเราไม่เกย์แค่ว่าเราเกย์เราจะกระทืบโต๊ะเลย <laughs> โอ้ร้านนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยท่านผู้ชมกดตังค์ไว้กดตังค์มาลองเทสบัตรดิ กดได้ปะ กดเงินกดเงินนี่เงินออกมาเป็นไง สุดยอดสิบบาทอะไรวะเฮ้ยแล้วหน้าร้านอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ แกมาหาเรื่องกันเหรอแล้วเขาก็มาป่วนร้านอาหารฉันนั่งรอกินดีกว่าอะไรใช่คุณต้นไหมครับพี่ ต้นไหนอ่ะ เอฟ ซี ฮะ ต้นไม้ เราต้นน้ำ มีน้องชื่อปลายน้ำไม่ใช่ละ <laughs> อะไรจุดจุดจุดดอก ไหนอาก๋วยเตี๋ยวเรา ฉันรอกินก๋วยเตี๋ยวกับแกแล้วเนี่ย หนูตั้งชื่อ หนูชื่อ ตั้งโอ อะไรหนูชื่อตั้งโอค่ะ อ๋ออ๋อเราชื่อตั้งใจ ไม่มี เอาไหนบอกแกบอกรอหรืออะไรไม่ใช่เหรอแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ แกงจืดมีไหมฉันบอกว่าฉันอยากซดอะไรร้อนๆไงตั้งใจเรียนไหม ไม่รู้ เอาพิซซ่าก็ได้ สรุปฉันจะได้กินอะไรไหมเนี่ยอ๋อโต๊ะอื่นเขาจะได้เขาก็ได้กลับบ้านก่อนผมแล้วท่านผู้ชมผมยังไม่ได้กินเลยเพราะว่าสั่งกับสั่งไม่ได้อะไรสักที โอ้ไม่ฉันได้กินพิซซ่าละลอนี้โอ้ไม่กอดอร่อยถูกใจ อนามัยไม่รู้ กินให้อร่อยนะคะคุณต้นเก ไม่เก อร่อย แซบอีหลีเด้อ แซบดีเธอหมายถึงต้นไหนอ่ะ เรางงไปหมดละ เราเป็นคนอีสานกลาง เราเป็นคนดาวพลูโต จะจองตั๋วขี่ยานอวกาศกลับละต้นนี่แหละต้นไหนไม่รู้จัก แป๊กนะอะไรวะ แล้วก็มายืนดูผม อ๋อพี่ต้นทนนายเรารู้จักเราก็ติดตามพี่เขาอยู่ ไปอยู่ที่คิดเงินดีอะไรเขาด่าพนักงาน <laughs> พนักงานมายืนดูผมอะไรเนี่ยมีคนให้เงินผม <laughs> ใครมันใจดีให้เงินมาในช่วงเนี้ยรับอะไรเพิ่มไหมคะอะไรวะ ขอกาแฟอีกหนึ่งแก้วพี่คือตัวจริงใช่ไหม ตัวไหน พี่ต้นอะไรเรางง เราชื่อโทนี่จังกาวานาสมิ <laughs> ขอบคุณครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม <laughs> ชื่ออะไรโทนี่จังกาวานาสมิ <laughs> กาแฟหน่อยสิ เราหิวแล้วนะเนี่ยแก พูดไปพูดมาโดนแบนออกจากร้านร้านอาหารเถื่อนสรุปจะได้กินกาแฟไปเนี่ยฉันจุกแล้วเนี่ยกินพิซซ่าเนี่ยติดคอเนี่ยกาแฟอยู่ไหนกระทืบโต๊ะเลยเนี่ย เป็นไรไอวีคืออะไรวะ กาแฟอ่ะ มีเปล่ากาแฟเรา เราหิวแล้วเนี่ย ให้เขาเสิร์ฟกาแฟให้ผมละ
Wow!
โอเคอร่อยจังเลย คิดเงินคิดเงิน เราพร้อมจ่ายใครไม่รู้ให้เงินผมเมื่อกี้ กี่บาทกี่ยาท ทั่วไหลนี่ถึงหมดร้อยบาทเอาไปจ่ายเงินเรียบร้อยโอ้ไม่ร้านนี้อาหารมันช่างอร่อยอร่อยเหลือเกินมาเต้นหน้าร้าน แต่คนนี้ก็ยังคิดว่าเป็นผมอยู่นะผู้ชมเพราะผมผมเล่นผิดรหัสเป็นครับผมไปเอารหัสอันนี้ผมมา รหัสหลักเอ้ยอันนี้อะไรนี่โคตรเท่เลยแล้วแกก็เต้นกันนะ
Wow!
โอ้โหแม่ค้าแบบถือ sniper ท่านผู้ชมคิดดูดิร้านโคตรโหดนะ ผมมานั่งอยู่โต๊ะนี่เขาจะตามผมมาป่าวะนี่พนักงานคนนี้ตามผมมาอีกแหละ ไม่ไปทำงานอ่ะรับอะไรดีคะอันเก่ายังไม่หมดเลย <laughs> กาแฟนี่ยังไม่หมดเลยเนี่ย อันนี้อะไรเดี๋ยวผมหลอนไปอยู่กับแกหลอนมานั่งอ่างน้ำแร่แช่น้ำร้อนดีกว่า ก็ยังตามผมอีกนะผู้ชมพนักงานคนนี้ อ้าวไม่ตามเลยเว้ย อะไรเนี่ยพนักงานมายืนอะไรเนี่ยฉันเต้นอยู่เนี่ย แกไม่เคยเห็นคนหล่อเต้นหรือไง คนหล่อ อะไรในด้านนอกทำอะไรกันวะเนี่ยมาลอยได้อะไรหน้าร้านกาแฟนะฮัลโหล แล้วเป็นไรเนี่ยแม่ค้า โอ้โหดูร้านเขาแบบปิด ปิดประตูไว้แบบนี้เลยอ้าวใส่ไม้นี่แต่ไม่ได้ล็อกบ้านไว้ create ดีจังเลยอ้าวผมนึกว่าผมโดนแบนเสียงโดนแบนฮัลโหลแกคือพนักงานใหม่แล้วเนี่ยฉันคือลูกค้าประจำเองนะอ้าวแล้วเขาก็หันหน้าหนี โอ้ยมานอนอยู่ร้านอาหารชิวๆนะผู้ชมนอนบนโต๊ะเลยเป็นกัน <laughs> นอนชิวๆอ้าวใครโดนแบนอีกวะ
Huh?
ใครเข้ามาในร้านนี่โดนแบนเลยเหรอผมจะโดนไหมเนี่ยไม่นะฮะอย่าเพิ่งแบนเอาน้ำและข้าวค่ะ
Wow!
คนนี้เขาก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนกันเลยเห็นเขามาสองรอบแล้วนะ โอ้มาให้เหือข้าวแล้วนะเขาก็มาเสิร์ฟ มายืนจ้อง รับอะไรดีครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมพิซซ่ากับกาแฟ จัดมาพิซซ่ากับกาแฟ ฉันรอกินจนหน้ารอแล้วเนี่ย แล้วตัวอะไรนี่เข้าร้านเนี่ยโอ้โหมาแล้วก็จะเสิร์ฟกาแฟท่านผู้ชมนี่ฉันได้กินกาแฟอีกแล้วอร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่สะอาดไม่ใช่ละ <laughs> เราเล่น แล้วไหนละพิซซ่าฉันโอ้พิซซ่าฉันมาแล้วเหรอเนี่ยมาพร้อมกันเลยเว้ยโอ้ my god อร่อยอร่อยแค่มาถือดอกไม้ให้ใครเฮ้ยมีผู้หญิงจะเอาดอกไม้ให้เรา
Huh?
อ้าวแล้วแกก็ไม่ให้ รอบนี้บิดรอบสุดท้ายไม่จ่าย <laughs> มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายกับการมากินร้านอาหารเถื่อนของเราก็ถือว่าอาหารรสชาติใช้ได้พนักงานบริการดีนะแต่บางทีแบนลูกค้าแล้วก็มีถือ sniper ด้วยหรือเปล่าถือ sniper ยิงลูกค้าเป็นกรรมเอาแล้วใครมาจอดรถขวางประตูอะไรเนี่ย โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้ว